สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์นะคะ เดี๋ยวจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์สำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูนะ ฝากกดติดตามเพจอาจารย์นะคะ ให้เป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวเนี่ย ก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือใครที่ต้องการให้อาจารย์ออกไปดูให้กับแบบเป็นกลุ่มเป็นคณะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาทางช่องทางต่อๆนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ใครที่ อยากจะดูดวงผ่านทางออนไลน์ อาจารย์ก็มีด้วยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่าชาววันเสาร์เนี่ย เดือนนี้เป็นอย่างไรเหมือนเดิมค่ะ ก็คือหลักๆเราจะดูเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือการงานการเงินความรักนะคะ แล้วอุปสรรคแล้วก็เสริมดวงว่าต้องทำอย่างไรนะคะสำหรับชาวสายมูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ การงาน อ๋อ การงานเนี่ยถือว่าดีเลยนะ อาจจะมีงานอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาให้คุณนะคะ อย่าเพิ่งไปมองนะ งานเข้ามาเพิ่มแปลว่าอะไรภาระเยอะไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราได้งานตราบใดที่เรายังมีงานหรือมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ นั่นเป็นการที่แปลว่าคนเห็นถึงความสามารถของคุณและเขาถึงได้ติดต่อหรือไว้วางใจให้คุณได้งานนะคะ และถามว่างานที่คุณจะทำเนี่ย ได้ผลลัพธ์ที่ดีไหม อาจารย์มองว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ การเงิน โอ้ การเงินก็ดีนะ เดี๋ยวการเงินของคุณน่ะ มันจะถูกจัดสรรให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น และอาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ หรืออาจจะได้เงินจากทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ หรือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้านการเงินของคุณนะ ถือว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการเงินเนี่ยดีเลยแหมบินมาเลยค่ะนะคะ ความรัก ความรักเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีคู่เนี่ยอาจจะได้คู่โดยไม่ทันคาดหมายนะ แบบเป็นมนุษย์ต่างดาวไม่ได้แปลว่าแย่นะคะ รูปที่ดูเนี่ยเป็นไพ่มนุษย์ต่างดาว แต่อาจจะเจอความรักหรือเจอคนที่เราอ่ะไม่ได้ทันคิดถึงเข้ามานะคะ หรือคนที่เรารู้สึกว่าคนเนี้ยไม่น่าจะเป็นแฟนกับเราหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมีบางอย่างอ่ะที่เราไม่ทันคาดฝันน่ะนะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของเราเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอคนทางไกล หรือเจอคนที่เราแบบไม่คิดว่าคนนี้จะมาเป็นคู่เราได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุปสรรคเดือนนี้มีอะไร อุปสรรคเดือนนี้นะก็เขาก็บอกว่า ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ หมั่น ฟังสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะคะเพื่อความ ขับเคลื่อน ชีวิตของเราเนี่ยให้มันไหลลื่นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูมาเนี่ย ไพ่ของชาววันเสาร์เนี่ยดีเลยนะ ดีเลยแหละอาจารย์มองว่าดีเลยต่อให้ไพ่ใบนี้ตกอุปสรรคอาจารย์ก็มองว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าไพ่ที่เปิดมาเป็นไพ่ดีค่ะนะคะ เสริมดวงเนี่ยอาจารย์ถ้าเป็นไปได้อาจารย์อยากให้หมั่นสวดมนต์เกี่ยวกับบทขอขมากรรมนะคะต่อเจ้ากรรมนายเวรอันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ขอให้หมั่นสวดมนต์ขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วกรวดน้ำไปให้เขานะคะใครที่ติดหนี้กรรมหรืออะไรกันมาเนี่ยก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันนะคะเพื่อความไหลลื่นในชีวิตของเรานะคะหรือใครที่ไม่แน่ใจบทสวดขอขมากรรมบทไหนดีก็เปิดหาในช่องทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะมีเยอะแยะเลยเนาะก็อาจารย์มองว่าสำหรับชาววันเสาร์เนี่ย ไพ่ดีทุกใบเลยนะไม่ได้แย่นะคะเพราะฉะนั้นขอให้มีกำลังใจเดินหน้าและขอให้ชาววันเสาร์ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ